ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติม ROV เพียงใช้แค่ Open ไอ ดี ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดนาน สิบ เดือน หรือช่องทาง Line Official หรือ at richman shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือจะเป็นบัตรเติมเกมคุ้มๆไม่ว่าจะเป็น Riot Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ บัตร Grab LINE Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมดีๆต้องติดตามเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูก
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคครับวันนี้ผมก็จะอัปเดตกิจกรรมนะครับรวมถึงนะครับจะมา spoil นะครับผมใน skin ใหม่ที่กำลังจะเข้าเร็วๆนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ วันนี้พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจได้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับผม
โอเคครับก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับเหมือนเดิมครับใครที่เข้ามาแล้วหรือว่าหลงเข้ามานะก็ฝากติดตามฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมคนนี้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากไปดูคลิปเก่าๆด้วยนะทุกคนนะก็ลงไว้หลายคลิปมากๆเลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะวันนี้เนาะผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมหลักๆอยู่สองกิจกรรมนั่นเองนะครับผมนะก็คือหนึ่งครับผมนะเป็นการ spoil นะครับกิจกรรมใหม่ที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้นะครับคิดว่าไม่มาพรุ่งนี้ก็วันศุกร์นั่นเองนะครับผมก็คือ skin ใหม่ของเคนนั่นเองนะครับผมนะตอนนี้ก็มีข้อมูลหลุดออกมาด้วยนะครับว่ามาขายแบบไหนนั่นเองนะครับบอกเลยนะครับว่าสำหรับใครนะครับที่เป็น main เคนนะครับผมนะหรือว่าแบทแมนตัวเก่าของเราเนี่ยทุกคนนะก็ต้องรอติดตามนะครับเพราะว่า skin ใหม่เนี่ยสวยมากๆนะครับผมนะ skin คล้ายๆกับ skin ของ S Dreamer เลยนั่นเองนะครับนะโคตรสวยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมนะก็ช่วงนี้นะครับผมในกิจกรรม ROV ค่อนข้างน้อยมากๆนะครับแล้วก็ผมไม่เห็นโพสต์นึงของทาง จี เอ็ม มานะครับผมนะรู้สึกว่าค่อนข้างอยากจะเอามาแจก เอฟ ซี ในวันนี้มากๆเลยนะครับนะก็ก่อนที่จะไปพูดถึงเนาะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแจกโค้ดที่ใส่แล้วได้ skin ทันทีนั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวจะมาแจกอีกหนึ่งรางวัลนั่นเองนะครับผมนะสำหรับวันนี้เนาะก็ให้ทุกคนมาร่วมลุ้นร่วมสนุกกันได้นั่นเองนะครับบอกก่อนแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมเนี่ยได้อะไรบ้างนั่นเองนะครับหนึ่งครับผมนะได้ skin ล้อเลี้ยวผู้สาวขาเลาะนั่นเองนะครับนะครับ skin นี้นะครับบอกเลยนะครับว่ามี effect skill นะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนั่นเองนะครับแล้วก็มีอีกสอง skin นะครับวันนั้นที่แจกในคอลเลคชันนี้ด้วยนั่นเองนะครับก็ก็คือหนึ่งเลยนะครับผมนะมันเป็น skin ตัวนี้นะครับผมนะเป็น skin ของยอนนั่นเองนะครับผมเป็น skin ระดับ limited สีเขียวนั่นเองนะครับนะสำหรับตรงนี้เนาะก็จะมาที่สามารถได้รับอีกหนึ่ง skin ด้วยนะสำหรับตรงนี้เนี่ยนะครับผมนะแล้วที่แบบว่าได้รับแน่นอนนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับก็คือ skin ของ ฟอเรนติโนนะครับผมนะก็คือสกินของยอนกับฟอเรนเนี่ยมันสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าทุกคนนะครับอยากได้สกินไหนนั่นเองนะครับแต่ว่าสกินลอเรียวเนี่ยได้ทุกคนอยู่แล้ว แต่ว่าไอ้สกินยอนกับเออสกินของยอนเนี่ยอันนี้คือเลือกได้เพิ่มเติมนะครับก็คือจะเป็นสกินของฟอเรนตัวนี้ด้วยนะครับอีกหนึ่งสกินก็คือใส่โค้ดเดียวเนี่ยได้สองสกินเลยนะครับผมก็ลอเรียวการันตีหนึ่งสกินแล้วก็ยอนกับฟอเรนอันนี้ทุกคนสามารถไปเลือกได้นะครับว่าจะอยากได้แบบไหนเนาะโอเคครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแจกโค้ดตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมนะก็ในกติกานะครับผมนะก็ง่ายมากๆเลยนะครับผมนะคอมเมนต์ในคลิปนี้แล้วกันนะครับผมว่าเอ้ยอยากได้ตัวไหนตัวไหนชอบตัวไหนเป็นพิเศษอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็ยังไงนะครับผมขอกดไลค์คลิปนี้เนาะช่วงนี้คือคนกดไลค์น้อยมากๆเลยนะครับขอสักเจ็ดร้อยไลค์แล้วกันนะครับผมนะถ้าเกิดเป็นปกติเนี่ยผมจะขอพันไลค์เนาะแต่ว่าช่วงนี้คนกดไลค์น้อยจริงๆเนาะจะกดถึง หนึ่งพัน ไลค์ก็ได้นะครับผมนะจะเป็นกำลังใจกับผมมากๆเลยแต่ว่าขอขั้นต่ำสักเจ็ดร้อยไลค์แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมาสุ่มแจกโค้ดแน่นอนได้เลยนะครับผมนะที่สำคัญนะครับแคปที่เพื่อนๆคอมเมนต์นะครับผมนะในช่อง YouTube นี้เนี่ยไปโพสต์นะครับที่แฟนเพจ God USOPP นั่นเองนะครับผมนะผมจะสุ่มจากแฟนเพจ God USOPP เท่านั้นนั่นเองนะครับผมนะต้องไปโพสต์ใต้คอมเมนต์ที่แฟนเพจ God USOPP ด้วยนะทุกคนนะบางคนทำกติกามาหมดแล้วแหละแต่ว่าไม่ได้ไปโพสต์ที่แฟนเพจ God USOPP ผมก็จะไม่ได้สุ่มจากตรงนั้นก็คือทุกคนจะไม่ได้ร่วมร่วมลุ้นร่วมสนุกกันนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะต่อไปเนาะเดี๋ยวเราไป spoil นะครับนะสกินใหม่ที่กำลังจะเข้ามาดีกว่านะครับเดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยเนาะไปกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่เพจของ Garena ROV Thailand เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมนะก็นี่เลยครับผมนะที่มันเป็นโค้ดของเอ่อกิจกรรม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาแจกนะครับเนี่ยที่ผมบอกนะก็คือได้สกินของลอเรียวแน่นอนหนึ่งสกินแล้วก็บวกสกินของฟอร์เรนหรือว่ายอนเพิ่มเติมนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะมาสุ่มแจกทำตามกติกาได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ได้ spoil สกินใหม่มาอีกแล้วนะครับด่วนขณะนี้เหนือน่านฟ้าเมือง ROV ได้ตรวจพบนักล่าปีศาจหนุ่มหล่อกำลังพุ่งมาด้วยความไวสูงนั่นเองนะครับก็สกินตรงนี้นะครับผมเป็นสกินของเคนแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับและตอนนี้เนาะทางเซิร์ฟนอกนะครับมีการ spoil ออกมาด้วยนะครับผมว่ามาในรูปแบบเปิดขายแบบลดราคาเนี่ยนะครับก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยลดราคาเนาะแต่ราคาเต็มเนี่ยจะอยู่ที่เก้าร้อยสิบคูปองเนาะก็จะลดไปค่อนข้างที่แบบบางคนดวงดีเนี่ยก็อาจจะลดไปเยอะนะครับแต่ก็ต้องมาดูอีกทีนึงนะครับว่าของไทยเนี่ยเข้ามาแล้วจะราคาเจ็ดร้อยสิบคูปองเป็นปกติหรือเปล่านะครับหรือจะราคาสูงไปถึงเก้าร้อยสิบคูปองก็ต้องมาลองลุ้นกันอีกทีนึงนะครับแต่ว่ามันเป็นกิจกรรมลดลดสูงสุดเนี่ยน่าจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมนะก็ตรงนี้ใครคิดว่าดวงดีเนี่ยบอกเลยนะครับว่าได้สกินนี้ในราคาแบบถูกมากๆแน่นอนนั่นเองนะครับผมนะก็ตรงนี้รอติดตามได้เลยนะครับผมนะน่าจะไม่มาพรุ่งนี้ก็มาวันศุกร์นี้แล้วนั่นเองนะครับโอเคครับผมแล้วเราก็ต่อไปนะครับที่ผมอ่านอยู่เนี่ยเจียมเขาเพิ่งจะโพสต์ตรงนี้มาพอดีเลยนั่นเองนะครับเปิดโรงเรียน ROV แจกสกินใหม่ฟรีเอ้ยเป็นสกินของ Aya คือการันตีแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมว่าแจกแน่นอนนะครับผมนะสกินของ Aya นั่นเองนะครับผมนะยี่สิบห้าตุลานี้เตรียมท่องโลดเวทมนต์ไปกับกิจกรรม ROV เฉลิมฉลองครบรอบเจ็ดปี และพบกับสกินใหม่และเซอร์ไพรส์สุดพิเศษอีกเพียบมาสนุกด้วยกันในเกมนะทุกคนนะก็คือ Aya ตัวนี้แจกฟรีทุกคนยกเซิร์ฟแน่นอนนั่นเองนะครับผมนะที่ตอนแรกมีคนที่ตอนแรกผมกำลังชั่งใจอยู่นะว่าจะแจกล็อกซี่หรือว่า Aya นะครับตอนนี้มีการยืนยันแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับว่าแจกเป็นสกินของ Aya แน่นอนนะครับมีคนกดไลค์ไปเร็วมากๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งสกินเลยนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นสกินของวอลขาดแน่นอนนั่นเองนะครับตอนนี้ก็น่าจะ confirm เป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าแจกสองสกินเนี่ยน่าจะมีสกิน Aya ตัวเนี้ยแน่นอนหนึ่งสกินนะครับแล้วก็หนึ่งสกินเนี่ยก็จะเป็นวอลขาดแน่นอนนะครับก็สำหรับใครที่เป็น main Aya นะฮะก็ยินดีด้วยนั่นเองนะครับวันนั้นก็ได้สกินใหม่ที่มีเอฟเฟกต์แล้วนะครับรอบนี้ จี เอ็ม แจกมีเอฟเฟกต์สองสกินเลยนะทุกคนบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวโคตรเจ๋งนะครับไม่ใช่ว่าเซอร์ไพรส์ช็อต feel เนาะสกินของวอลขาดไม่มีเอฟเฟกต์นี่ฮาเลยนะทุกคนนะก็ยังไงนะฮะรอติดตามเพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับวันไหนกิจกรรมก็ยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับว่ามาในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลานี้แน่นอนแน่ๆนะครับทุกคนเปิดปิดเทอมกันยังเนี่ยยี่สิบห้า ตุลานะครับหรือว่าเปิดเทอมกันไปแล้วนะครับสำหรับวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาก็สามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมนะโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยทุกคนนะตอนแรกก็กะมาทำคลิป spoil สองกิจกรรมเนาะก็คือแบบมาดูกิจกรรมสกินของเคนแล้วก็มาแจกโค้ดแจกผู้โชคดีนะครับสรุป จี เอ็ม ประกาศเออเขาเรียกนะครบรอบเจ็ดปีได้ได้สกิน Aya ฟรีหนึ่งตัวก็โอเคทุกคนเนี่ยก็ได้มาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะสำหรับวันนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมเนาะใครดูคลิปจนจบบ้างคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับ GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.